Lucid Gravity SUV ไฟฟ้ารุ่นแรกจากค่าย Lucid ออกจากสายการผลิตในอาริโซนาแล้ว เตรียมส่งมอบให้กับผู้ที่สั่งจองเร็วๆนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดต รถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ อย่าง Lucid ซึ่งสำหรับแบรนด์ Lucid นะครับ ทาง BOI ของประเทศไทยนะครับ ก็เคยไปจีบมาแล้วก่อนหน้านี้ ในช่วงที่มีการกระชับสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุ และแบรนด์ Lucid นะครับ ก็เคยปล่อยรถยนต์ไฟฟ้าซีดานออกมารุ่นหนึ่งแล้ว ในชื่อว่า Lucid Air ซึ่งถึงแม้ Lucid Air นะครับจะขายได้ไม่มากตามที่คาดการเอาไว้ แต่ก็ถือว่าทำยอดขายได้เป็นประวัติการณ์ติดต่อกันในไตรมาสที่ 3 ส่วน SUV ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดนะครับ อย่าง Lucid Gravity ตอนนี้ก็ออกจากสายการผลิตในอาริโซนาแล้วนะครับ โดยคาดหวังว่า Lucid Gravity จะเป็นสัญญาณแห่งยุคใหม่สำหรับ SUV ไฟฟ้า ด้วยระยะทางการวิ่งไกลกว่า 440 ไมล์ หรือราว 700 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และเป็น 3 Row Electric ที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ 120 ลูกบาศก์ฟุต โดยทาง Lucid นะครับ เปิดให้สั่งซื้อ Lucid Gravity SUV ในรุ่น Grand Touring เป็นรุ่นแรก ในราคาเริ่มต้นที่ 94,900 US ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 3,200,000 บาทบวกลบ และการมาของ Lucid Gravity นะครับ ทาง Lucid ตั้งเป้าที่จะสร้างโมเมนตัมสำหรับปีหน้า และในปี 2026 ทาง Lucid วางแผนที่จะเปิดตัวแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกลางรุ่นใหม่ ที่จะเทียบเคียงในตำแหน่งเดียวกับ Tesla Model Y และชื่อแบรนด์ Lucid นะครับสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่รับรองว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ โดย Lucid Group เป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสำนักงานใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ก่อตั้งขึ้นในปี 2550 นะครับ ภายใต้ชื่อ Atieva โดยรองอดีตประธาน Tesla Motor ผู้ร่วมก่อตั้ง Astoria Network แซมเวงและนักประดิษฐ์เฉียวพิงลิน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Atieva เน้นการสร้างแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และระบบส่งกำลังสำหรับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆ ต่อมานะครับคุณเพเทอร์ รอลินสัน ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายวิศวกรรมและหัวหน้าวิศวกรของ Tesla อีกทั้งยังเป็นหัวหน้าวิศวกรของ Tesla Model S และเคยทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบที่ Mazda North American ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายบริษัทจน Atieva ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น Lucid ในปี 2559 และในปี 2561 นะครับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือว่า PIF ก็ได้ลงทุนถึง 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับให้กับ Lucid Motor และปัจจุบันนะครับถือหุ้นอยู่ที่ 62% ของบริษัท เงินลงทุนนี้นะครับถูกใช้พัฒนาให้กับโมเดลแรกของ Lucid นั่นก็คือ Lucid Air ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดานระดับตำนาน ส่วนความน่าสนใจของ Lucid Gravity นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งที่มีสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ โดยสร้างขึ้นมาบนแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมด พัฒนาจากพื้นฐาน SUV แบบสปอร์ต และใช้สถาปัตยกรรมไฟฟ้า 900 โวลต์ สำหรับงานด้านดีไซน์ภายนอกนะครับ โดดเด่นด้วยคาแรคเตอร์ของ Lucid เหมือนกับตัว Lucid Air โดดเด่นด้วยไฟหน้าระบบ Micro Lens Array ที่จะเป็นช่องแสงหลายพันช่อง และใช้เทคโนโลยีที่ทาง Lucid พัฒนาขึ้นมาเอง และเป็นระบบไฟส่องสว่างที่ทันสมัยและแม่นยำที่สุด นอกจากนี้ยังสามารถปรับทิศทางช่องแสงได้ด้วยระบบดิจิตอลซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ติดตั้งไฟ DRL ที่ด้านหน้า เชื่อมต่อชุดไฟหน้าทั้งสองฝั่ง พร้อมโลโก้ Lucid ที่ฝากระโปรงหน้า และคาดแถบโครเมียมเพื่อความโดดเด่น กระจังหน้ายังคงเป็นแบบปิดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ออกแบบด้วยความสปอร์ตเรียบหรู มือจับประตูเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง ชุดไฟท้าย LED ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมโลโก้ Lucid ที่กลางฝาท้าย สำหรับมิติตัวถังนะครับ ก็จะมีขนาดความยาว 5,034 มิลลิเมตร กว้าง 1,998 มิลลิเมตร สูง 1,656 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะมีขนาด 3,035 มิลลิเมตร จับคู่กับล้ออลลอยขนาด 20-22 นิ้วตามรุ่นย่อย และค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับจะอยู่ที่ 0.24 CD ซึ่งถือว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำมากๆนะครับสำหรับรถยนต์แบบนี้ ดีไซน์ภายในนะครับก็จะเป็นห้องโดยสาร 3 แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งจะสามารถปรับลักษณะการพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้พื้นที่ภายในมีขนาดกว้างขึ้น โดดเด่นด้วยจอ OLED ขนาด 34 นิ้ว ที่เป็นระหว่างจอคนขับและจอกลาง และสำหรับแถวของผู้โดยสารแถวที่ 2 นะครับ ก็มีจอมาให้อีก 1 จอสำหรับควบคุมแอร์ เบาะหนังพร้อมช่องระบายอากาศ และพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 2 ก้านลำโพง 22 ตำแหน่ง รองรับ Surround Sound และ Dolby Atmos และหลังคานะครับยังเป็นแบบกระจก Panoramic Glass Roof เต็มพื้นที่ห้องโดยสาร ซึ่งทำให้รู้สึกว่าห้องผู้โดยสารกว้างขึ้นไปอีก สำหรับด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนักนะครับ แต่ว่ามีการเกริ่นไว้ในเว็บไซต์นะครับว่าจะสามารถมากับมอเตอร์ที่ให้พละกำลังมากกว่า 800 แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ได้ต่ำกว่า 3.5 วินาที วิ่งได้ไกลกว่า 440 ไมล์หรือ 704 กิโลเมตร รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วนะครับกว่า 300 กิโลวัตต์ซึ่งจะมากับล้ออลลอยขนาด 20-23 นิ้วตามรุ่นย่อย ในส่วนการมาเมืองไทยของ Lucid นะครับ เท่าที่ตามข่าวตอนนี้ทางเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือว่า BOI ในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือบอร์ด EV นะครับ ก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับประเทศไทยมีการหารือกับประเทศซาอุดิอาระเบีย ถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการลงทุนหลายด้าน รวมทั้งความร่วมมือด้านการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ EV หลังจากที่ซาอุดิอาระเบียนะครับมีนโยบายที่มุ่งมั่นการส่งเสริมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศ ซึ่งตั้งเป้าแบรนด์รถยนต์ EV นะครับและนำกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย ที่ได้ลงทุนกับบริษัท 2 บริษัทรถยนต์ไฟฟ้า EV นั่นก็คือเซียและ Lucid ซึ่งทางเซียนะครับทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้เข้าร่วมทุนกับบริษัท Foxconn จากทางไต้หวันนะครับ ซึ่ง Foxconn เนี่ยก็มีรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าแบรนด์ Foxtron อีกทั้งทาง PIF นะครับยังร่วมมือกับบริษัท BMW ในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า และอื่นๆ มาปรับใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์นี้ และหากทาง BOI ของไทยจีบติดนะครับ ไม่แน่ว่าในประเทศไทยนะครับอาจจะมีรถยนต์ไฟฟ้าอีก 2 แบรนด์นะครับมาทำตลาดในเมืองไทยก็เป็นได้นะครับ นั่นก็คือแบรนด์เซียและ Lucid นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.